สวัสดีครับ สาลิกามาคุย EP ที่ 3 ครับ วันนี้อยู่กับผมออฟชัยนนท์และเราต้องมาส่งเสียงเฮดังๆครับนิวคาสเซิลรอดตกชั้นอย่างเป็นทางการ 100% แล้วนะครับ หลังจากที่ลีดส์ยูไนเต็ดนั้นแพ้ให้กับเชลซีไปขาดลอยเมื่อคืนนี้0-3 ครับทำให้นิวคาสเซิลรอดตกชั้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ แล้วนอกจากนี้นะครับมีสถิติที่น่าทึ่งของนิวคาสเซิลมาฝากกันด้วยนะครับ เพราะว่านี่เป็นสโมสรแรกนะครับที่ 14 นัดแรกเราไม่ชนะใครเลยนะครับ 14 นัดแรกเราเสมอ 7 แพ้ 7 รั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คือ 14 นัดแรกด้วยสถิติสุดบูแบบนี้เนี่ยเป็นทีมอื่นที่ตกชั้นไปแล้วนะครับ เราไม่ชนะใครเลยครับ นี่คือทีมแรกที่ 14 นัดแรกไม่ชนะใครเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วรอดตกชั้นในพรีเมียร์ลีกนะครับ แสดงความยินดีกับแฟนๆสาลิกาดงทุกท่านเลยนะครับปีหน้าฤดูกาลหน้าเราต้องมาลุ้นกันต่อแล้วล่ะครับว่าตอนนี้เราจะโบยบินไปได้ถึงขนาดไหน top 10 top 8 top 6 top 4 โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมาว่ากันต่อแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ต้องไปดูในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์แล้วครับนิวคาสเซิลมีข่าวเยอะมากผมไล่ตามดูมาถ้าเล่าทุกคนเนี่ยโอ้โหผมว่ากินเวลานานมากๆนะครับขออนุญาตเอาในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วกันว่านิวคาสเซิลมีข่าวกับใครบ้างนะครับที่แน่ๆและเป็นดีลที่ผมรู้สึกว่าผมฮือฮาที่สุดและผมอยากได้มากที่สุดคนหนึ่งนั่นก็คือดาร์วินนูนเยสครับกองหน้าของเบนฟิก้าดาร์วินนูนเยสเป็นหัวหอกดาวรุ่งทีมชาติอุรุกวัยครับตอนนี้เป็นดาวซันโวของลีกโปรตุเกสคาดว่านิวคาสเซิลนั้นเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับเบนฟิก้าในราคา 70 ล้านยูโรครับโอ้โหถ้าได้ดาร์วินนูนเยสกองหน้าตัวเป้าเบอร์ 9 นี่แหละครับดาร์วินนูนเยสและผมเชื่อเหลือเกินว่ามีโอกาสที่นิวคาสเซิลจะได้ด้วยมีโอกาสที่ดาร์วินนูนเยสน่าจะสนใจอยากจะย้ายมาหาความท้าทายในพรีเมียร์ลีกในอังกฤษเหมือนกันตัวนี้ผมยอมรับกับเพื่อนๆโดยตรงเลยผมอยากได้จริงๆนะครับผมเคยเล่นฟุตบอลเมเนเจอร์และผมก็ดึงคนนี้แหละมาร่วมทีมนิวคาสเซิลของผมในเกมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าของจริงได้ดาร์วินนูนเยสมาจริงๆแล้วก็โอ้โหเป็นดีลที่สุดยอดมากนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนี่คือเรื่องของดาร์วินนูนเยสแต่ว่าก็มีเรื่องของคนอื่นๆอีกหนึ่งคนที่แหมก็ไม่อยากจะกล้าฝันหรือกล้าคิดนะครับคือช่วงหลังมาเนี่ยแฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบาร์เซโลนาเนี่ยมีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมหนาหูมากทั้งที่บาร์ซ่าเนี่ยก็ ให้ความสำคัญนะครับแล้วเดยองเองก็เป็นตัวหลักของบาร์ซ่าด้วยเนี่ยนะครับคือผมเองก็แอบเชียร์บาร์ซ่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้บาร์ซ่าเนี่ยขายเดยองแต่มีข่าวว่าเดยองเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดไปอยู่กับอดีตนายเก่าอย่างเอริกเทนฮากนะครับแต่ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีข่าวออกมานะฮะว่านิวคาสเซิลนะครับเตรียมที่จะเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองเหมือนกันนะคือตอนนี้บาร์ซ่าอาจจะต้องการเงินและนิวคาสเซิลเองอยากจะกระโจนเข้าไปแข่งกับแมนยูไนเต็ดในการล่าลายเซ็นของแฟรงกี้เดยองผมบอกตามตรงฮะดีลนี้ผมไม่กล้าฝันแต่ถ้าได้โอ้โหเกินฝันฮะ บอกตรงๆว่าถ้าเห็นแฟรงกี้เดยองในสีเสื้อของนิวคาสเซิลเกินฝันครับใครไม่เอาก็บ้าแล้วครับระดับแฟรงกี้เดยองนะครับถ้าได้เดยองมาจริงๆนี่โอ้โห ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลยครับอ้าวแต่ดีลนี้ดูค่อนข้างที่จะห่างไกลพอสมควรแต่ทีนี้คุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งดีลโผล่เข้ามาในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือปีกตัวเก่งของ บียาร์เรอัลครับอานาลดันจูมาครับนี่ก็เป็นปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับอานาลดันจูมาครับ ถามว่าทำไมปีกวัย 25 ปีรายนี้ถึงมีข่าวกับนิวคาสเซิลครับดันจูมากับเอ็ดดี้ฮาวเคยร่วมงานกันที่บอร์นมัธมาก่อนครับ นี่แหละฮะ ก็เลยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่นิวคาสเซิลอยากจะได้ตัวดันจูมามาร่วมทีมเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับส่วนคนที่มีข่าวก่อนหน้านี้แล้วดูเหมือนว่าจะปิดประตูตายไปแล้วนะครับ2คนครับหนึ่งในนั้นก็คือกูตี้ครับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับมีรายงานว่าคูตินโญ่นั้นปิดดีลกับแอสตันวิลล่านะครับเตรียมจะย้ายมาอยู่กับวิลล่าแบบถาวรตั้งแต่ซัมเมอร์หน้าเป็นต้นไปหลังจากที่ย้ายมาจากบาร์ซ่าด้วยสัญญายืมตัวแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับแล้วก็มีข่าวว่าก่อนหน้านี้วิลล่าไม่พร้อมจะทุ่มนิวคาสเซิลก็พร้อมจะเข้าไปทุ่มดึงตัวคูตินโญ่มาแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าวิลล่าจะเซ็นสัญญาถาวรกับคูตินโญ่แล้วเพราะฉะนั้น ปิดประตูตายระหว่างนิวคาสเซิลกับคูตินโญ่ไปได้เลยนะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่ดูเหมือนว่าจะปิดประตูไปแล้วเช่นกันนั่นก็คือเจสซี่ลินการ์ดครับของแมนยูไนเต็ดนะครับเนื่องจากว่าค่าเหนื่อยของลินการ์ดเนี่ยสูงเกินไปครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ลินการ์ดกับนิวคาสเซิลไม่น่าจะไปต่อได้นะครับเนื่องจากลินการ์ดนั้นเรียกค่าเหนื่อยสูงเกินไปนะครับถ้าถามผมตามตรงผมก็เฉยๆนะครับลินการ์ดมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะครับแต่ คนอื่นก็อาจจะน่าเสียดายมากกว่านะครับแต่ว่าลินการ์ดที่ผมเฉยๆแต่ถ้าได้มาก็อาจจะได้มาในโควต้าของนักเตะอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่มีหนึ่งคนครับของนิวคาสเซิลจริงๆผมว่ามีอีกเยอะนะครับคือผมเห็นเพื่อนๆหลายคนก็เก็งเอาไว้สื่อเองก็เก็งเอาไว้ว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยคงมีอีกหลายคนที่จะทยอยย้ายออกจากทีมนะครับเดี๋ยวคงต้องมาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าข่าวล่าสุดนะครับจากเทเลกราฟนะครับบอกว่านักเตะลูกหม้อของทีมอย่างชอนลองสตาฟซึ่งช่วงหลังเนี่ยเพิ่งจะได้รับโอกาสได้ลงเล่นบ้างเนี่ยนะครับเนื่องจากจอห์นโจเชลวี่เจ็บอะไรแบบนี้ มีข่าวว่าเขาจะย้ายออกจากทีมครับ เพราะจะไม่ต่อสัญญาใหม่นะครับคือชอนลองสตาฟสัญญากำลังจะหมดนะครับและจะปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่กับนิวคาสเซิลนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะรับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า ลองสตาฟจะย้ายออกจากทีมจริงหรือไม่ถ้าถามใจผมเนี่ยจริงๆผมอยากจะให้เก็บลองสตาฟไว้นะฮะเนื่องจากว่า1เป็นนักเตะท้องถิ่นเป็นนักเตะลูกหม้อของทีมการที่จะปั้นนักเตะลูกหม้อของทีมขึ้นมาสักคนนี่มันยากนะครับแล้วผมมองว่าลองสตาฟยังสามารถพัฒนาได้แต่ว่าอาจจะเนื่องด้วยระยะหลังที่เจ้าตัวไม่ค่อยได้ลงก็เลยทำให้การพัฒนาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยประติดประต่อไม่ได้ต่อเนื่องอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวด้วยนะครับว่าจะอยากอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะของนิวคาสเซิลนะครับและเมื่อคืนนี้ครับผู้บริหารของทีมครับอย่างเมราเกเดซี่นะครับได้ออกมาทวีตข้อความนะครับขอบคุณไปยังเอ็ดดี้ฮาวนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานที่มหัศจรรย์ขอบคุณทีมสตาฟขอบคุณนักเตะขอบคุณทุกๆคนที่สโมสรและแน่นอนครับส่วนสำคัญอย่างยิ่งก็คือขอบคุณแฟนๆของเรานะครับที่ทำให้เรานั้นอยู่รอดปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่คือผลจากการทำงานหนักของทุกๆคนนะครับผู้บริหารก็ได้ออกมาทวีตข้อความนี้นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจของนิวคาสเซิลเองก็ได้อัพข้อความนี้เช่นกันนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของสาลิกามาคุย EP ที่3 Magpie Talk Magpie Talk EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ